ขณะนี้ก็ขอให้ลงมาดูแลประชาชนให้มากและอย่าให้กลายเป็นเขตกระสุนจริงนะครับ ให้เกิดขึ้นเลย ขอร้องนะครับว่าถ้าใช้มันจะเกิดอันตรายสูงสุดแล้วก็จะมีคนที่ยอมเสียชีวิตอยากที่จะปะทะยอมที่จะ เข้าสู่โหมดของการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและก่อวิกฤตดังกล่าวเกิดขึ้นแล้วผสมกันคือจะมีมือที่3ที่จะเร่งให้เกิดวิกฤตดังกล่าวเพราะว่ามีการคาดการณ์หรือคาดคะเน พวกนี้เอามาใช้ ในการประเมินสถานการณ์จากอดีตมาสู่ปัจจุบัน กราบเรียนเลยนะครับว่าการใช้กำลังของเจ้าที่เมื่อคืนเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่มีการ ชุมนุมย้อนกลับไปที่ สามเหลี่ยมดินแดงอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์การที่ปรากฏในข่าวว่ามีการใช้อาวุธจริงเกิดขึ้นและมีน้องสองคนที่บาดเจ็บ แล้วก็ช่วงวันนี้เองที่พรรคมีการประชุมกันนะครับแล้วก็หัวหน้าพรรคก็บอกว่าให้ช่วยไปติดตามเรื่องการถูกกระสุนจริงของเด็กสองคนนี้ด้วยนะครับ โดยประเด็นสำคัญคือปรากฏว่ามีกลุ่ม ผู้ชุมนุมเนี่ย ไปใช้พื้นที่ในการชุมนุมสามเหลี่ยม ดินแดงนะครับแล้วก็อาจจะไปถึงบริเวณหน้าสถานีตำรวจ โดยอาจจะ ถูกพวก ที่เป็นคฝ.บริเวณ ที่ดูแลหน้าราบหนึ่งนะครับได้เขาเรียกเหมือนกับออกมา กวาดต้อนหรือ ไม่ให้มีการชุมนุมนะครับโดยเฉพาะการ ให้กลับไป ตามพรก.นะครับ กลับเข้าบ้านตามเวลาเคอร์ฟิวอะไรทำนองแบบนั้นนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วก็มีการ เข้าไปในพื้นที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะสน.ดินแดงนะครับก็มีการไป เขาเรียกไป เหมือนกับไป จะ เข้าไปในพื้นที่ของสน.นะครับทางสน.ก็มีการ ออกมาป้องกันเหตุ ทางผู้กำกับก็ให้ข่าวว่าป้องกันเหตุโดยเฉพาะมี บุคคลที่ถูกในคลิปเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นคลิปที่เราได้มาโดย ถูกต้องหรือไม่นะครับก็มีการแชร์กันนะครับแล้วมีปรากฏการณ์นั้นจริงหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นปรากฏที่ ปรากฏในภาพข่าวมันมีป้ายที่สถานีอยู่ชัดเจนนะครับแต่ตัวบุคคลดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นเจ้าที่ตำรวจหรือใช่หรือไม่ก็ยังไม่เพราะในภาพมันยังไม่ชัดเจน แต่ปรากฏว่าเมื่อมีการ ดำเนินการตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วเนี่ย ผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกยิงจริงนะครับ ทั้งสองคนแล้วก็มีการบาดเจ็บแต่นี่สิ่งสำคัญคือในเรื่องของ ที่ราชวิถีออกมาแถลงการ เป็นข่าวนะครับว่ามี ผู้บาดเจ็บมาจริงนะครับแล้วก็มีกระสุนฝังแล้วก็เข้าอยู่ที่ ICU แล้วก็ข่าวก็ออกมาชัดเจนว่า กระสุนเนี่ยเข้าที่ท้ายทอย ด้าน หลังแล้วก็ฝังอยู่แล้วก็ตอนนี้อยู่ ICU นะครับส่วนอีกคนบาดเจ็บเด็กๆบาดเจ็บที่ต้นแขน ก็เป็นประเด็นสำคัญคือนั่นคือ เครื่องบอกคือผลลัพธ์ของการ ใช้อาวุธจริงนะครับแต่การพิสูจน์ว่าอาวุธจริงนั้นเป็นรูปร่างหน้าตาด้วยเครื่องกระสุนอะไรก็ต้องให้กองพิสูจน์หลักฐานเป็นคนยืนยันนะครับจากการเก็บหลักฐานของหมอนะครับแล้วบาดแผลของเด็กที่โดนนะครับแล้วประกอบกับคำ ให้การเขาว่าเขาไปทำอะไรแถวไหนและทำอะไรนะครับอยู่ในขณะนั้นนะครับ ซึ่ง เด็กทั้งสองคนนั้นก็เป็นเหยื่อของกระสุนจริง ที่ปรากฏเป็นภาพข่าวนี้คือข้อสรุปเป็นแบบนั้นแต่นี่ถามว่าประเด็นสำคัญคือสถานการณ์เนี่ยมันกำลัง รุกเร้าเข้าไปยังตัวสถานที่ราชการที่เรียกว่าสถานีตำรวจ ผมเคยพูดไปแล้วไงว่าหลังจากที่มีการชุมนุมแล้ว ปรากฏว่า ผู้คนเนี่ยเกิดระบาดทางอารมณ์แล้วก็เกิดการเรียกร้องนะครับการ ใช้พื้นที่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตำรวจเนี่ยเป็นจุดระบายอารมณ์ประกอบกับทางราชการเองเนี่ยไม่ได้ลงมาสืบสวนอย่างชัดเจนในเรื่องตั้งแต่การเผารถนะครับได้ตัวผู้ต้องหา2คน ก็ได้แค่นั้นแล้วก็กระบวนการสืบสวนผู้ต้องหาที่เหลือ หรือภาพจริงๆเนี่ยว่า ตำรวจคนที่ขับรถเข้าไปในที่ชุมนุมเป็นใครทำไมถึงมาคือไอ้เรื่องข่าวแบบนี้ต้องแถลงให้ประชาชนทราบชัดเจนในเรื่องของกระบวนการข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับแล้วคนทุกคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องณจุดเริ่มแรกของการเผารถผู้ต้องขังคันแรกที่เป็นจุดระบาดทางอารมณ์ตลอดจนมาหลังๆมาเมื่อมีการปะทะกันผู้ชุมนุมมักจะมีบุคคล ที่ใช้อารมณ์เผาสถานที่เผาตู้ยามเผาแม้กระทั่งทุบทำลายตู้ยามที่อยู่ในนอกเขตการชุมนุมในเขตปทุมวันก็มีในเขตพญาไทก็มีนะครับตรงขณะนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องของการมาชุมนุมที่หน้าสถานีตำรวจ การสืบเนื่องมาจาก ที่เกิดการระบาดทางอารมณ์นะครับ ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ ตำรวจเองเนี่ยต้องกลับมาทบทวนบทบาทนะจากคำสั่งของผู้บริหารนะครับว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันไปเป็นแรง pressure กดดันให้กลุ่ม ผู้ที่มีความเห็นต่างกับรัฐบาลแล้วมาเรียกร้องเรื่องสิทธิของการบริหารเรื่องวัคซีนเรื่องความตายที่เกิดขึ้นเนี่ย แล้วก็มาชุมนุมเนี่ยควรจะมีคนมารับคำ ร้องเรียนดังกล่าวเพื่อหาคนที่เป็นผู้ใหญ่ มาเจรจามา ยุติบทบาทหรือจะพบกับแกนนำของแต่ละกลุ่มที่ก็รู้ๆอยู่แล้วว่าเป็นใครพูดคุยหรือตั้งเวทีพูดคุยกันให้ยุติเรื่องของการ ชุมนุมนะครับส่วนข้อเรียกร้องต่างๆก็ต้องคุยกันว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่แต่จะได้ยุติบทบาทลงได้ไม่ใช่ปล่อยให้เหตุการณ์มันรามโดยเฉพาะมีกลุ่มกองกำลังของรัฐบาลเองคือคฝ.เนี่ยออกมาปราบปรามอย่างต่อเนื่องทุกครั้งเมื่อตกเวลายามค่ำคืน เมื่อค่ำมืดก็จะมีการ เขาเรียกว่าปิดพื้นที่นะครับแล้วก็เคลียร์ชาวบ้านที่อยู่ในแถวดินแดงเนี่ยเขาเดินทางก็ไม่สะดวก นะครับไม่สามารถเดินเข้าบ้านช่องของเขาได้หรือบางชุดก็เข้าไปถึงบริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์หน้าพื้นที่หน้าบ้านเขานะครับแล้วที่ได้ทราบข่าวมาแต่ข่าวอีก ชุดคฝ.ไปค้างอยู่บนถนน บนแฟลตเนี่ยปาขวดลงมาไล่ตำรวจอีกภาพแบบนี้มันเกิดความเสียหายต่อองค์กรตำรวจนะครับ ผมก็ฝากไปเลยว่ารัฐบาลเองเนี่ยควรจะคำนึงเรื่องนี้ให้มากนะครับจิตใจประชาชนเนี่ยเป็นจิตใจที่ต้องการเรียกร้องการแก้ไขปัญหา แต่ถ้ายังไม่มีการแก้ไขปัญหาประเด็นดังกล่าวนี้นะครับให้ชัดเจนหรือออกมาประชาสัมพันธ์หรือแจ้งประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยให้ทราบ ถึงวิธีการพวกนี้แล้วเนี่ยปัญหาจะลุกลามต่อไปก็ฝากตรงนี้เลยครับว่าสำคัญคืออย่าทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากไปกว่านี้นะครับถ้ามากไปกว่านี้แล้วเนี่ยสถานที่ราชการเนี่ยมันจะกลายเป็นเป้าหมายหลักต่อไป แล้วมันก็จะเป็นไม่ที่สุดแต่ก็ฝากเลยครับในทางกลับกันอย่าให้มีบุคคลใด สอดแทรก ออกมาอยู่เหนือ นะครับเหนือความต้องการของประชาชนและเป็นแรงกระตุ้นให้คนพวกนี้ ตกกลายเป็นเหยื่อนะครับ ของการระบาดทางอารมณ์ของการชุมนุมนะครับนั่นคือหัวใจสำคัญที่รัฐบาลจะต้องออกมาพิสูจน์ว่ามีคดีอาญาเกิดขึ้นนะครับมีการ ถูกจริงๆนะฮะรายการของคุณณัฐ ที่ เป็นนกหวีดทองคำก็ต้องออกมาสอบสวนนะครับ อย่าปกปิดหรืออย่าละเลยอย่าหลีกเลี่ยงนะครับกระบวนการสอบสวนต้องเริ่มดำเนินการนับหนึ่งได้แล้วทุกคดีนะครับอย่ามัวแต่แค่จับกลุ่มและมาแถลงข่าวว่าจับกลุ่มผู้ชุมนุมไปตามพรก
อืม
130 คน139 คนแต่ในทางคดีเนี่ยควรจะต้องออกมาตอบโต้ ในเรื่องของประเด็นหรือมาเปิดพื้นที่เขาเรียกว่าความยุติธรรมให้กับผู้ชุมนุมด้วยนะครับโดยเฉพาะความยุติธรรมที่ตกแก่เหยื่อ ของที่เป็นผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บต่างๆนานาหรือถูกทำร้ายจากการทำงานเกิน เหตุและวิสัยที่อันพึงมีของเจ้าที่ ควบคุมฝูงชนที่ปรากฏตามข่าวเยอะแยะมากมายนะครับสาระสำคัญที่ควรจะต้องยุติได้แล้วครับ มันก็จะกลายเป็น keyword สำคัญที่จะนำพาไปสู่วิกฤต ที่เช่นเลย ดินแดงเราเคยเป็นเขตกระสุนจริงในยุคหนึ่งในปี 53 ที่ทหารออกมาใช้และมีคนบาดเจ็บมีคนเจ็บจริงนะครับในพื้นที่นั่นคือสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับแล้วจริงๆการปราบปรามของเจ้าที่ตำรวจขณะนี้ เป็นเพียงแต่หนังหน้าไฟของรัฐบาลที่เอามาใช้โดยเฉพาะใช้ชุดกองกำลังที่ มีลักษณะกึ่งทหาร นะครับแต่ติดอาวุธโดยเฉพาะการติดอาวุธนั้นยังบอกได้ว่าเป็นอาวุธที่อยู่ในประกาศสำนักนายกนะครับว่าด้วยการควบคุมฝูงชนนะเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่ง ที่ใช้ถูกต้องโดยตามประกาศแต่ก็เป็นประเด็นสำคัญคือการประกาศดังกล่าวเนี่ย เป็นการประกาศโดยชอบนะตามมติครม.แต่สำคัญคือบางส่วนก็ยังมีอุปกรณ์ที่ไม่ใช่อยู่ในประกาศนะครับอย่างเช่นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะบอกว่าเป็น ข้อ 32 เรื่องเครื่องกีดขวาง ไม่ให้รถผ่านเนี่ยมันไม่ใช่นะครับไอ้นี่ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันเป็นกีดขวางไม่ให้คนผ่านเลย <laughs> มันไม่ใช่รถผ่านนะฮะจะตีความหมายแบบนั้นไม่ได้หรือจะเป็นแท่งปูนหรือสิ่งอื่นๆอะไรเนี้ยมันก็ไม่ใช่อีกนะครับงั้นการใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้เนี่ย อย่าพัฒนาไปเร็วนักนะครับและประเด็นคือต้องรับฟังประชาชนขอให้ประชาชนไม่งั้นการที่เกิดกระสุนจริงนะครับเขตกระสุนจริงแล้วก็ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ยมันจะลุกลามกลับไปเฉกเช่นเดิมเพราะเมื่อปี 53 ก็มี ต้นแบบให้เห็นแล้วนะครับ ปี 35 ซึ่งเดิมสมัยก่อนก็จะมี แก๊งเด็กมอเตอร์ไซค์ออกในยามค่ำคืนนะนึกออกไหมฮะแล้วจะถูกทาง ฝ่ายทหารซึ่งขณะนั้นเป็นรัฐบาล ก็ดำเนินการปราบปรามแล้วก็อันนั้นอาจจะเป็นพวก เขาเรียกพวกที่ออกมา ต่อต้านการปกครอง มันก็เลยเกิดมีภาพของการปราบปรามอย่างรุนแรงจนก่อให้เกิดการรวมตัวของม็อบมือถือขนาดใหญ่เข้าสู่ถนนราชดำเนินนั่นก็คือกลายเป็นผมกลัวอย่างนั้นอย่างนั้นเองว่าอย่าทำให้คนออกมาเยอะมากกว่านี้เลยนะครับขณะนี้ก็ขอให้ลงมาดูแลประชาชนให้มากและอย่าให้กลายเป็นเขตกระสุนจริงนะครับ ให้เกิดขึ้นเลย ขอร้องนะครับว่าถ้าใช้มันจะเกิดอันตรายสูงสุดแล้วก็จะมีคนที่ยอมเสียชีวิตอยากที่จะปะทะยอมที่จะ เข้าสู่โหมดของการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและก่อวิกฤตดังกล่าวเกิดขึ้นแล้วผสมกันคือจะมีมือที่3ที่จะเร่งให้เกิดวิกฤตดังกล่าวเพราะว่ามีการคาดการณ์หรือคาดคะเน พวกนี้เอามาใช้ ในการประเมินสถานการณ์จากอดีต มาสู่ปัจจุบันนะครับแต่ผมเชื่อว่า เด็กๆเนี่ยเขามีความ รู้มีความเห็นและมีการสื่อสารกันชัดเจนนะครับตลอดจนเขาเข้าถึงองค์ความรู้หรือรู้ถึงกระบวนการได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้รวดเร็ว ไม่เอาเหตุการณ์ดังกล่าวมา ต่อรอง ด้วยการทำให้เกิดความเสียหายนะครับแล้วไม่ให้เกิด ภาพลักษณ์ที่ไม่ดีแต่ต้องการ แสดงจุดยืนของพวกเขาเพื่ออะไรเพื่อให้พวกเขาเนี่ยได้มีที่ยืนในสังคมในสิทธิที่ควรมีควรได้จากความเสียหายที่เกิดขึ้นที่รัฐบาลทำครับ